สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ เมืองร้อยเอ็ดนะครับผม วันนี้เรามาแห่กฐินนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม
จับงานมันไหนครับจับงาน
ตอนนี้ก็จะใกล้เวลาได้แห่แล้วนะครับ ก็เอาช้างลงรถนะครับ เตรียมที่จะแต่งตัว เด็กๆดีใจครับ ได้ถ่ายภาพกันครับผม ถ่ายงามนะครับวันนี้มาคู่นะครับผม มาคู่นะครับ ดน คือทิมขวดนมลูกไว้ยังสิดน นะดน คือทิมขวดนมลูกไว้ยังสิใส่เมียไปอยู่ใส่
แม่มันแล้ว
แม่มันไปใส่
แม่มันคนเอาเนาะ
โอ้ย
แม่คนเอาเนาะ
จะได้ให้ เมียมาทิมขวดนมลูกไปสิลืมขวดนมไม่นี่บ่
น้ำหาแม่มันละ
โอ้ โอ้ยจันดนนี่เนาะ
น้ำหาแม่เด้อ
นำหาแม่มันไปอยู่ทางไหนแล้วมันเข้าไปเบิ่งงานข้างในบ่ โอ้ย จึงได้บ่ ให้แม่มาทิมขวดนมคนยังไว้อย่างสิเนาะบัดนี้เนาะ พร้อมแห่นะครับผม คู่หูดูโอนะครับ ซุ้ม SRITHAPTHAI นะครับ ว้าว
ไปเลยนะคะ
นะครับ บายได้อยู่ครับ
บ่มันคือว่า
ด่วนกันเลยทีเดียวครับช่วงนี้เพราะเป็นการเสียเวลามอบให้สาวเฒ่าสาวเก่าสาว งามงามกันแล้วกันครับ
วันนี้มีแห่กฐินนะครับผม
ใจแข็งความแฟนก็บ่มีมาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนีคนรักอยู่ มันจะเต็มที่เอามาปีอยากที่มีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่ในหัวใจคุณบ่หลายไม้ไฟบ่ได้ จากใจจะรวบเนื้อ
อ้าวช้างอยู่ไหนเนาะ
ใจ เอาแฟนบ่ใจเปรียวใจร้อนแรง เมืองบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเอาอายุเจ้า40ปลายไม่ยังแหงนักกับเขาสาวเจ้า ปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนี40 ปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด คุณพลาอายเธอใจครับทางสาว
วันนี้ที่บ้านดงหวายครับผม อำเภอเสลภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ด
เอา ลงสู่แสนแมนได้เพียงผู้เจ้า โอวาสนา น้ำพาให้เอาไปคำเก่าเขาบ่ได้เจ้าคงอกแตกอายขอเสียงสาวเท่าเลยครับผม มีบ่น้อสาวเท่าน้อ
แห่ใหญ่มาแล้วครับ
เมืองสดาได้พบผ่านสาวเฒ่าอายุเจ้า40ปลายไปยังแก่ น้ำสำเนาสาวเจ้าปากแดงแดงอยากน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ
แห่กฐินนะครับผม บ้านดงหวายนะครับ
ว่าวแห้งว่าได้
อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สาธุบุญนะครับ กองกฐินใหญ่ เจ้าผู้แก่นะครับก็ สนุกสนานกันเลยนะครับ
ปักใจ จนเมา จะกอดตัวคือสิบ่
มาดูช้างกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็แห่มาถึงกลางหมู่บ้านแล้วครับ รถแห่กำลังมา
ยังว่านี่
โอ้ดูนะครับผม สวยงามครับ สวยงาม
สวัสดีครับ ติดครับได้ยก
หลวงปู่ ปู่ปีหน้าเอาอีกบ่ เอาเนาะ ครับหลวงปู่ว่าปีหน้าเอาอีกครับ
เออ
สวัสดีสวัสดี
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา เป็นน้องนาคนะครับ เจ้าภาพนาคนะครับผม ช้างจะเดินทางต่อไปสิงห์บุรีนะครับ ก็มาถ่ายภาพกับพลายงามนะครับ ก่อนเดินทางต่อไปสิงห์บุรีนะครับ ชื่อคุณอะไรครับนี่
ชื่อน้องน้ำผึ้งค่ะ
น้องน้ำผึ้งนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับอนุโมทนาสาธุบุญ กับพี่นาคด้วยนะครับเนาะ ครับผม โชคดีครับ ครับผม ครับ เบิ่งรูปก่อน ช้างเดินทางต่อไปสิงห์บุรีครับผม ฮะ อ๋ออาบเลยอาบเสร็จแล้ว